เป็นมหากาพย์ BTS นะครับกับกทม จ่ายหนี้พร้อมดอกเบี้ยกว่า สามหมื่น ล้าน จบกันแล้วนะฮะ จบปัญหากันไปแล้ว เขาใช้คำนี้นะครับ หวังว่าหลังจากนี้จะจ่ายค่าจ้างตรงตามสัญญา <laughs> แล้วก็บอกว่าย้ำยังยินดีนะ หากรัฐบาลซื้อสัมปทานก่อนครบกำหนดนะครับ แล้วก็พร้อมร่วมในนโยบายรัฐเรื่องของรถไฟฟ้า สี่สิบ บาทต่อวัน เพราะถ้าเราย้อนกลับไปแล้วน่าจำได้นะครับว่ามันเคยมีการแบบทวงเงินตรงนี้กันน่ะ
ค่ะ มันตอนที่เราเป็นได้ยินข่าวมาตอนนั้นมันอยู่สองหมื่นกว่า แล้วตอนเนี้ยพอมันไม่ได้จ่ายไปเรื่อยๆอ่ะดูดิสุดท้ายเขาจ่ายเท่าไหร่
ครับ
สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับรับจากกทมเรียบร้อยแล้ว เป็นเงินต้น สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดอกเบี้ยโห
เท่าไหร่
ดอกเบี้ย สี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง ล้านแน่ดอกเบี้ยเยอะจังเลยอ่ะเนาะอืมก็มันก็คงนานแหละ
อืม อืม มันแล้วคงทบอะ
ก็เงินมันเยอะอ่ะอืมประมาณนี้
มันเยอะมาก
Green Morning Show.